ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต ไข่ไก่แจ้กับไก่ป่านะครับ ตอนนี้เขาก็ยัง ไม่ออกเป็นตัวนะครับ มันก็ยังฟักอยู่นะครับ อยู่บนนะครับ นี่ครับ ก็ผมคิดว่านะครับ มันน่าจะไม่มีเชื้อนะครับ ก็เห็นเขาฟักมาอยู่เนี่ย หลายวันแล้วนะครับ เนี่ยมันน่าจะไม่มีตัวผู้ผสมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นไก่แจ้สีขาวนะครับ ที่ตัวผู้เขาจากไปแล้วนะครับ น่าจะมีสักประมาณ3ฟองนะครับไข่ แล้วไก่ป่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไก่ป่า นี่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังกินอาหารนะครับ เนี่ยครับไก่ต๊อกก็โตมากเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ไก่ต๊อก เนี่ยครับ ไก่ต๊อกนี่นับดูนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ประมาณ17ตัวนะครับไก่ต๊อกถ้ารวมข้างนอกก็19ตัวนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆอีกประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับเนี่ยครับ พวกนี้ครับ ตัวเล็ก อันนี้มันจะมอมแมมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกรงอนุบาลนะครับ แล้วคราวนี้ ผมเอาอาหารนะครับ ผสมต้นกล้วยสับนะครับ มันจะเปียกๆนะครับ <laughs> แล้วก็เขาก็กินแล้วก็สะบัดไปสะบัดมามันก็จะโดนกันนะครับ มอมแมมนะครับ กับพวกเล็กฮอนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็พวกไก่ดำนะครับ อยู่นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาออกมาข้างนอกนะครับ เริ่มโตแล้วประมาณ2เดือนแล้วครับเนี่ยครับ แล้วก็มีชุดความหวังนะครับ ชุดความหวังของฟาร์มครับ นี่ครับแดงออสเตรเลียนะครับ กับออสตราลอปนะครับ แล้วก็เลกฮอน เก็บไว้ในนี่นะครับ เก็บไว้คือชุดนี้ไม่ขายนะครับ เก็บไว้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันขาดลงมานะครับนี่ครับ มันจะขาดแล้วครับ เนี่ยไก่ป่ามันจะอยู่ตรงเนี้ยครับ เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ยครับ โอ๊ยโอ๊ยมันจิกผมด้วยครับ เดี๋ยวเปิดไฟดีกว่าครับ เนี่ยครับ น่าจะไม่มีอันนี้นะครับ น่าจะไม่มีเชื้อนะครับ เนี่ยครับ ดุมากครับ เนี่ยครับ ยังไม่ออกตัวนะครับ ยังไม่ออกตัว มีหลายฟองพอสมควรนะครับ เนี่ย มันหวงไข่มากนะครับ ก็ตัวผู้เขาจากไปนะครับ มันไม่มีตัวผู้อยู่แล้วนะครับ ตอนผมรับมานะครับ มีแต่ตัวเมียนะครับ แล้วก็แม่ ไก่แล้วก็ตัวผู้ที่เป็นตัวเล็ก2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มันอยู่บริเวณตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูไก่ป่าตัวผู้หายไปไหนแล้วเนาะมันมี2ตัวนะครับ เดี๋ยวพอตัวเนี้ยมัน มันเต็มวัยเนี่ยนะครับ2ตัวนะครับไก่ป่าตัวผู้ เดี๋ยวพอมันเต็มวัยนะครับก็จะเอาทับตัวที่เมื่อกี้นะครับที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้นะครับแหนะครับมันเปลียวมากครับ เนี่ยครับ2ตัวเนี่ยครับ ตรงนี้นี่เป็นคอกอนุบาลที่ผมเอามาจากบ้านเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการบูรณะนะครับ ทำการทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นคอกอนุบาล2ข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาไอ้ชุดนี้ออกนะครับชุดนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวจะเทพื้นหมดเลยนะครับเดี๋ยวรออากาศดีๆก่อนครับช่วงนี้ฝน พายุเข้านะครับพายุเข้าวันนี้ก็ตกนะครับตกอย่างแรงเลยนะครับเพิ่งหยุดเมื่อตอนบ่ายๆนะครับ ไปครับเราไปดูข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องควายข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ครับไก่ต๊อกครับไก่ต๊อกข้างนั้นนะครับ <laughs> ไก่ต๊อกหมดเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกเฮ้ยแม่ไก่มันจิกครับ มันจิกไก่ดำนะครับแต่ไก่ขาวไม่จิกนะครับแม่ไก่ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นแม่ไก่เต้าโหตั้งแต่ฟาร์มเดิมนะครับจากชัยนาทนะครับตัวนี้ครับ ตัวผู้นี่อยู่กับหมูนะครับอยู่กับจิ๋วหลิวนะครับแมสซี่เดี๋ยวพาไปชมจิ๋วหลิวดีกว่าครับ นี่ครับจิ๋วหลิวอยู่ตรงนี้ครับ แยกมาแล้วนะครับแยกจิ๋วหลิวมาแล้วครับนี่ครับจิ๋วหลิวนอนอยู่นี่ครับ ก็เลี้ยงคล้ายๆหมูหลุมนะครับในนี่จะเป็นแกบหมดเลยนะครับเนี่ยครับโอ้มันไม่โฟกัสเนี่ยเมื่อกี้มันโฟกัสกรงนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับเนี่ยครับไอ้แมสซี่กับลูกๆก็อยู่นี่ครับจิ๋วหลิว เร็วๆมาหาพี่เร็วตัวเบลเลอร์เลยครับจิ๋วหลิวดูครับ เนี่ยตอนกลางคืนก็จุดยาให้นะครับแล้วก็มีไฟอันนี้ครับเดี๋ยวต้องเอาไปเป่านะครับแมงเยอะเหลือเกินนะครับ จิ๋วหลิวโอ้โหอิ่มแล้วครับกินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บุญรอดก็มาครับบุญรอด บุญรอด ผมได้ขายเป็ดไปแล้วนะครับเป็ดอันนี้ครับเป็ดบาบารี่นะครับขายไปประมาณ20กว่าตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ5 6 7ตัวนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาอัปเดตให้ชมเดี๋ยวถ่ายคลิปตอนกลางวันบ้างดีกว่านะครับตอนเย็นฝนมัน เหมือนมันจะตกนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็คอกที่เป็นคอกเป็ดนะครับก็จะเหลือแต่ห่านนะครับห่านเหลือ2ตัวนะครับห่านเทาแล้วก็ห่านขาวนี่เหลือ5ตัวนะครับ5ตัวนี่คือรวมบุญรอดแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นครับ เราก็ขายไปบ้างนะครับ ก็เป็ดบาบารี่เป็ดบาบารี่นี่เหลือประมาณ 6-7 ตัวนะครับเป็ดไข่กากีแคมเบลหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาใหม่นะครับผมขายเป็ดบาบารี่เพื่อที่จะเอาไปซื้อเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับโอ้โหหาวดูแมสซี่ครับบาข้างอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> มันหื่นครับหมูนี่ก็คือมัน ตัวผู้เนี่ยเป็นสัดทุกวันนะครับตัวเมียนี่ประมาณ23 24วัน22 23 24วันประมาณนี้ครับที่ปศุสัตว์เขาบอกนะครับ ดูนะครับ เจียวเหลียว บุญรอดบุญรอดจะมาหาพี่เหรอบุญรอด บุญรอด บุญรอด บุญรอดนี่ติดตามผมตลอดถ้าผมเข้ามานะครับ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับมันมีตำหนินะครับบุญรอดก็เลยขายไม่ได้นะครับ มันมีตำหนิตรงคอนะครับตัวเล็กๆโดนเพื่อนเขาจิกคอนะครับเป็นแผลเวอะหวะเลยนะครับผมก็เลยทำ ปฐมพยาบาลนะครับรักษาจนหายดีนะครับ มันมีตำหนิก็เลยขายไม่ได้มันก็เลยเป็นห่านที่ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับบุญรอด บุญรอด <laughs> นึกว่าจะตายตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับไม่ตายนะผมรักษาจนหายนะครับ ไปนี่ครับเป็นคอกของจิวเลียวนะครับนี่กินอาหารหมดเกลี้ยงครับเหมือนกับล้างชามใหม่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขามาขี้นะครับผมก็จะเติมแกลบตลอดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเลยครับอันนี้มันก็ขุดหลุมเป็นที่นอนนะครับจิวเลียวเอ้ย เร็ว ผสมพันธุ์เรียบร้อยนะครับผมก็แยกมานะครับไม่งั้นไอ้พวกนั้นมันรังแกครับเดี๋ยวนะครับมันมี3นะครับ3ตัวตัวผู้นะครับ ไปครับออกไปดูคอกเป็ดกันสักหน่อยนะครับคอกเป็ดที่เราขายเป็ดไปแล้วขายไปวันนี้ครับเมื่อกี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีรับไปเลี้ยงนะครับนี่ครับสำหรับเป็ดบาบารี่ที่เหลืออยู่ก็จะมีแค่ชุดนี้นะครับเนี่ยครับ ชุดที่หายป่วยนะครับ ประมาณ1 2 3 4 5 6แล้วก็น้องจ่อยอีกตัวหนึ่งน้องจ่อยอยู่ข้างนอกนะครับ7ตัว แล้วก็มีตัวผู้อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งเป็น8ตัวนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมคอกเป็ดกันครับ ช่วงนี้ดูเงียบเหงาเหลือเกินนะครับ เพิ่งเงียบเหงาเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะว่าเขามาจับนะครับก็คือเราขายไปเลย มันผมจะเลี้ยงให้พอประมาณนะครับ ไม่เหนื่อยมากนะครับ นี่ครับแวะชมโคกหนองนาน้อยกันสักหน่อยนะครับช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ขุดเลยครับ ตรงนี้ปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมปลูก พืชพันธุ์ต่างๆนะครับเนี่ยครับ นี่ครับมะเขือมะละกอนะครับข้าวนี่โตแล้วครับที่ยายทาดำนะครับเนี่ยครับยายทาแอบมาดำคนเดียวนะครับเสร็จแล้ว เสร็จเลยนะครับผมไปอบรมกลับมานี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะย้ายห่านขาวฝั่งนู้นมานะครับ ห่านขาวฝั่งนู้นมาจะเหลือไอ้บุญรอด ตัวเดียวนะครับอยู่ฝั่งนู้น ห่านเทานี่เหลือ2ตัวนะครับจาก6ตัวนะครับเหลือผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับวันนี้เขามาซื้อไปด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวผู้อยู่นู่นอีกตัวครับนู่นครับ เนี่ยครับเงียบเหงานะครับโอ้โหไม่มีเป็ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายไอ้พวกนั้นนะครับ ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็ด บาบารี่ประมาณ7ตัวนะครับเพื่อที่เพาะและขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ7ตัวนี้ไม่ขายแล้วนะครับแล้วก็ จะเอาเป็ดไข่กากีแคมเบลมาเลี้ยงนะครับ เราขายเป็ดบาบารี่นี่เพื่อที่จะเอาทุนมาซื้อเป็ดไข่กากีแคมเบลด้วยนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมีคลิปเก็บไข่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ <laughs> ผมก็จะถ่ายทำคลิปเก็บไข่นะครับเพราะว่า FC ชอบดูคลิปเก็บไข่กันนะครับ ผมว่าจะซื้อมาสัก 30-40 ตัวนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูเงินก่อนนะครับเมื่อกี้ขายได้ประมาณ 5,000 เลยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อเป็ดมานะครับ ก็ขายไปน่าจะประมาณ20กว่าตัวแล้วก็ห่าน2ตัวนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีรับไปเลี้ยงที่อยู่กำแพงเพชรนี่แหละครับไม่ไกลนะครับ เขาก็มารับไปเหมาไปเลยนะครับผมก็ขอชุดนี้ไว้นะครับชุดนี้ไว้ เพื่อเพาะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนี่ยครับ ไปครับเราไปดูควายกันบ้างนะครับผมปล่อยไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ นี่กระหล่ำนะครับผักบุ้งนะครับ ควายนี่กินหญ้าอยู่ข้างนอกครับลุยอยู่ข้างนอกเลยครับลุยป่านะครับแล้วกับน้อง ทองกวาวของเรานะครับ ดูปลาดุกครับปลาดุกครับดูครับ โอ้ ดูขนาดกระทืบเท้านี่มาเลยครับดูว่าโอ้โหดู เดี๋ยวเอาอาหารมาให้มันก่อน อาหารหมดแล้วนะครับ หมดแล้วครับอาหารอันนี้เป็นพวกกระหล่ำที่เพาะไว้นะครับ ไปครับไปดูข้างนอกครับ นู่นข้างหน้านู่นนะครับแวะชมกระต่ายกับเต่ากันสักหน่อยครับโอ้โห หมดแล้วผักบุ้ง เดี๋ยวยายทาไปเก็บอยู่ครับยายทาไปเก็บมาให้ ลูกกระต่ายไม่ออกมาเลยนะครับเมื่อวานผมจับขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำบันไดให้เขานะครับ ให้กระต่ายขึ้นลงได้ง่ายๆนะครับกระต่ายน้อยนะครับ นอนอยู่ในปี๊บนะครับ นี่ครับ เฮ้ยทับกันแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ18บวกนะครับ18บวกครับ สอยยิกๆครับดูครับ <laughs> ผสมพันธุ์กันอีกแล้วนะครับกระต่ายครับ ไปครับ เดี๋ยวรบกวนความสุขเขานะครับ <laughs> ครับนี่ก็เป็นงูเมื่อเช้านะครับที่ผมถ่ายคลิปไปเมื่อเช้านี้นะครับที่เราปักเบ็ดแล้วได้งูตัวนี้มานะครับ ก็มี FC หลายๆคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ นี่ครับน่าจะไม่มีพิษนะครับงูกินปลานะครับหลายๆคนรู้จักนะครับแต่ผมไม่รู้จักนะครับ นี่ครับผมเคยเห็นแล้วครับไอ ตอนมันตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยนิ้วก้อยเนี่ยมันอยู่ตามคันนานะครับอันนี้แหละน่าจะใช่นะครับตัวลายๆแบบนี้ครับ ไปเต้าหวย <laughs> วันนี้ไปเร็ว มาเร็วโอ้โหวันนี้เนี่ยวันตับเลย รู้ไหมเนี่ยเขาจะไปไหนนะมันนี่ นำไปแล้วครับ ดูครับวิวนะครับ ทุ่งข้าวนะครับ ข้าวเริ่มท้องแล้วครับเริ่มออกรวงแล้วครับไม่ใช่ท้องนะครับออกเป็นเม็ดแล้วครับนะครับ เยี่ยมชมควายก่อนเฮ้ยควายหายวะเฮ้ย ควายหายครับ เนี่ยผมปล่อยไว้หน้าเนี่ยครับอ๋อยังอยู่ยังอยู่ <laughs> แต่งัวอยู่ฝั่งนี้ครับงัวมัดติดต้นมะม่วงไว้นะครับเมื่อเช้านี้อย่างรกนะครับ อันนี้ปล่อยควายลุยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บควายแล้วครับ ดูทองกวาวกินอยู่ตรงนั้นตัวเดียวครับ นี่ครับ ราบหมดเลยนะครับ มันลุยนะครับสายลุยนะครับ ต้องกว้าว เชือกพันซะมั่งเนี่ยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมี ไปข้างนอกนะครับ ต้องเตรียมฟางไว้ให้เด็กๆนั่นไงเชือกพันแล้ว โอ้ ยังไงเนี่ย มาแล้วครับผู้ติดตามครับ นี่ครับ สายลุยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บควายเข้าคอกมันน่าจะอิ่มกันแล้วโอ้โหท้องป่องเลย นี่เป็นป่าหมดเลยนะครับเนี่ยครับเขาลุยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาปล่อยนี่อีกนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ด้วยนะครับ น่าจะปล่อยไว้แล้วให้พ่อเฝ้านะครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมไก่ป่ากับไก่แจ้นะครับที่มันฟักไข่อยู่นะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่ออกนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีเชื้อนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามต่อไปนะครับว่ามันจะออกมาเป็นตัวหรือเปล่านะครับ แต่เป็นตัวนี่ไม่รู้จะเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ชบามาแล้ว นี่ครับ อีกตัวนี้ก็ไม่เกิดสักทีครับดูครับท้องป่องเลยครับ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะเกิดตอนไหนนะครับ แล้วก็พามาชมเล้าเป็ดนะครับที่เราขายเป็ดออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อมาใหม่นะครับแต่ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลือเป็ดบาบารี่ประมาณ 7-8 ตัว 6-7 ตัวนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม ไปเข้าคอกกันเต้าหวย มาเร็ว อันนี้